วิธีทำหน้าสังขยานะคะ จะใช้ไข่เป็ดนะคะ แล้วก็หัวกะทิน้ำตาลโตนด เกลือนิดหน่อย นะคะวิธีการทำ ต่อยไข่ใส่อ่าง นะคะขยำไปด้วย ใบเตย วิธีการทำ ไข่นะคะน้ำตาลโตนด ขยำด้วยใบเตยให้น้ำตาลละลาย สังขยานี้ ถ้าจะให้สวยนะคะใช้น้ำตาลที่ออกสีคล้ำนิดหนึ่ง สีของสังขยาจะได้ดูสวย เราจะขยำใบเตยน้ำตาลไข่นี้ให้ไข่ขึ้นฟู และน้ำตาลละลาย เสร็จแล้วก็นำไปกรองนะคะ อีกครั้งหนึ่งด้วยกระชอน นะคะ แล้วนำไปนึ่ง นะคะ การดูลักษณะของสังขยาว่าสุกหรือไม่สุกนี้ให้ใช้ไม้แหลมๆนะคะถ้าจะจิ้มลงไปตรงกลาง เพราะส่วนใหญ่นี้ข้างๆนี้มันจะสุกก่อนถ้าตรงกลางนี้นะคะเวลาจับขึ้นมานี้ มัน มีไข่นะคะติดอยู่คือหมายความว่าไม่เหนียวก็แสดงว่าสุกนะคะ แล้วก็การนึ่งสังขยาสำหรับข้าวเหนียวมูนนี้ เราจะต้องให้ไฟแรงน้ำเดือดพล่าน นะคะ ลักษณะที่ดีของสังขยา ที่ทานกับข้าวเหนียวมูนนี้น่าจะต้อง เป็นคลื่นหรือที่เรียกทางภาษาของขนมไทยว่าหน้ายักษ์ นะคะจะเป็นหลุมเป็นบ่อค่ะเรียกว่าหน้ายักษ์ ถึงจะเป็นลักษณะที่ดีของสังขยา หลังจากที่เรามูนข้าวเหนียวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะมาตกแต่งนะคะข้าวเหนียว ในลักษณะต่างๆได้อย่างเช่นในโอกาสพิเศษนะคะมีงานเลี้ยงต่างๆนะคะหรือว่าจะทำ แพ็กเกจต่างๆเพื่อ เพิ่มมูลค่าเพิ่ม นะคะให้แก่ขนมของเรา หรือจะ ถ้าจะทำเป็นห่อนะคะ สำหรับที่จะขายก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะ ข้าวเหนียวมูนที่เราทำในวันนี้นะคะเราก็สามารถที่จะเพิ่มธัญพืช ใส่ลงไปในข้าวเหนียวมูนนะคะอย่างเช่นลูกเดือย เผือกแปะก๊วย ถั่วแดงนะคะ นึ่งไปพร้อมกับข้าวเหนียวแล้วก็นำมามูนนะคะ อาจจะโรยหน้าด้วยนะคะ มะพร้าวขูดนะคะแล้วก็งาทุกท่านคงจะได้รับประโยชน์จากการสาธิต ในครั้งนี้นะคะ